ผู้ออกมาเห็นน้ำ อืม นี่ทุกคนพวกเขาลงมามอบเครื่องเนาะแต่ว่ามาเห็นเขาจะอัดคอนให้เขาสิ พาย เขาจะเก็บ ตัวปลาให้เบิ่งเนาะ ขั้นตอนก็คือคลิปผ่านมาเนาะ อ่าซองยูดอยเคยอธิบายให้ฟังแล้วเนาะว่าขั้นตอนในการอัดคอนอัดแนวได้ แต่ว่ามื้อนี้ให้เรามาเจออีตึมเนาะเขาเจ้ากำลังอัด เอาสิไป พาไปเบิ่งเขาจะเก็บปลาเนาะ อืม
มาถ่ายรูปอู้
ได้อยู่เนาะโอ้หาก็เก็บก่อน ได้อยู่ อุ้มลูกอุ้มเต้ามาเก็บ
นี่มีมาที่เลยอันนี้จะมาครั้งเหรอ
หลังจากนำแห้งเราเขาเจ้าก็จะเก็บเนาะนี่นี่ปลาทุกคนเห็นบ่ปลานี่ ไอ้แม่ครบครบครบ นั่น <laughs> เออผู้สาวผู้สาวมาอัดคอน อู้ปลาไล่ทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่ตัวนึงเด้อนี่ ปลาพันทุกคนกับตัวตัวตัวหวกตัวเนี้ยว เด็กเล็กเด็กน้อยนะมาเก็บ แม่นแหละ พร้อมกันเก็บ ผู้นั้นผู้นี้เก็บมาใส่แล้วก็รวมกันสุดสุดท้ายนะทุกคน ห้องน้อยๆใช่ป่ะ เอ๊ะเริ่มได้แล้วเดี๋ยวนี้ โอ้แพ้บ่แพ้บ่ เอ้ยนั่นโอ้แพ้ซ้ำ เอ้ยโอ้แพ้
Ba
เริ่มได้ปูแล้ว โอ้คน เห็นป่าไล่เลย นี่นี่นี่ ป่าเริ่มออกแล้ว หลังจากน้ำแห้งนะ ถึกบ่ผู้สาว ได้บ่ นี่คน ตัวปูสไลด์เป็นตัวปู ตัวอันนี้เด็ทุกคนเป็นตัวยังไงเคยกินบ่นี่ ภาษาปลายเขาจะเอิ้นว่าแมงกัดเตอร์นะทุกคน แซ่บได้นะนี่นี่นี่กำลังจับอีกแล้ว โอ้ยหักคอพร้อมเลยยามันสกัดเนี่ย นี่ผู้สาว <laughs> เจอเด้อปลาหยัง ปลากังบ่ เจอตัวบ่ ต้องเป็นปลากังไงทุกคน น้ำรั่วมาแล้วน้ำรั่วมาแล้ว เมืองนี้เป็นเมืองระบายน้ำทุกคน ตันทางนี้แล้วทางนี้ก็สีแห้งเลยนะ มาแต่ละเทื่อมาเจอเขาเจ้าเลยคนมาเจอเขาเจ้าก็ละอัดคอน เรื่องผู้เศร้า เรื่องผู้เศร้าเอาป่า ได้บ่ โอ้น้ำเนี่ยยังลึกอยู่บนเนี่ยสิได้ซะอะไรเนี่ย ซาบ่แห้งนะครับนั่นน่ะ นี่ ตลาดเนาะ เจออีกแล้ว